ติ้งละครอ้อมฟ้าโอบดิน EP 19 ค่ะ ในที่สุดก็ตกลงเป็นแฟนกันสักที แต่เอ๊ะ แต่เป็นแฟนลับๆไปอีกค่ะแฟนเก่าขุนเขาก็โผล่มาซะงั้นค่ะ แต่ก็มีความฟินความน่ารักของพระนางให้เห็นอยู่นะคะ กุ๊กกิ๊กน่ารักมากเลยทีเดียวละค่ะ แต่ก็ไม่นานยายสายไหมเข้ามาขัดจังหวะก่อนซะงั้นค่ะทุกคนเฮ้อมีมารและเรื่องราววุ่นๆอีกเยอะเลยล่ะค่ะ ต้องตามให้กำลังใจทั้งคู่กันต่อค่ะ มาดูเรตติ้งกันดีกว่าค่ะ ติ้งละครก่อนข่าวของทางช่อง 3 ค่ะ กับละครอ้อมฟ้าโอบดิน EP 19 ค่ะ ออกอากาศไปเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2565 นะคะทำเรตติ้ง EP 19 คอนอ้อมฟ้าโอบดินไปที่ 2.5 ค่ะ ยังคงที่นะคะกับเรตติ้ง EP 18 ค่ะ ติ้งเท่ากันค่ะ มาลุ้นกันต่อค่ะเย็นนี้ความลับแตกแน่เลย แล้วความสัมพันธ์ของขุนเขากับแฟนเก่าล่ะ สายไหมจะเป็นยังไงกันต่อ แล้วทอฟ้าล่ะ เรียกได้ว่ายังไม่หมดเรื่องราววุ่นๆกันสักทีนะคะ ต้องตามลุ้นกันต่อค่ะ เย็นนี้ 19 นาฬิกาค่ะ อ้อมฟ้าโอบดิน EP 20 ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ